มาพี่น้องกินน้ำสบัว <laughs> เข้าเรื่องกันเลยพี่น้องมาเด้อแซ่บแซ่บพี่น้องสวัสดีสวัสดีเบิดสุขสุขคนเนาะมื้อนี้สบัวก็สิมาเจียวไข่ใส่หอยพี่น้องหอยขมมันเหลืออยู่นิดนึงเนาะสบัวก็สิมาเจียวใส่ไข่มาเบิ่งว่ามันสิน่ากินส่ำใดเนาะพี่น้องสบัวสิเจียวกินเนาะมาเบิ่งกันเป็นตากินส่ำใดเนาะทุกคนสบัวสิเจียวใส่เครื่องปรุงก็คือมีน้ำปลานิดนึงเนาะสบัวสิใส่แล้วก็ซีอิ๊วเนาะแล้วก็น้ำมันหอยแล้วก็รสดีเนาะพี่น้องเพื่อความแซ่บเนาะสบัวก็สิมาเฮ็ดเนาะทุกคนโอเคเขาประจำที่การเฮ็ดของกินพี่น้อง เราก็เลยตอกไข่ใส่ถ้วยนะทุกคนเราจะเอาเอาอ่าเครื่องปรุงใส่เนาะใส่นิดนึงเนาะพี่น้องบ่ใส่หลายเพื่อความแซ่บซื่อๆแล้วก็น้ำมันหอยเนาะตะกี้ใส่รสดีไปแล้วก็ใส่น้ำมันหอยเออให้มันแบบน่ากินน่ากินเนาะแล้วแต่คนมักเนาะมักหลายใส่หลายมักน้อยใส่น้อยพี่น้องใส่บ่ใส่แบบพอดีพอดีอ่าหดนิดนึงพี่น้องเอ้ยอ่ะหดนิดนึงพี่น้องเอ้ยใส่ไปได้อ่ะน้ำปลาพี่น้องอ่านิดนึงพอเนาะอย่ามันเค็ม <laughs> จ้างไว้ดีกว่าเค็มเลยพี่น้องนี่นะเราจะทำการตีไข่นะทุกคนให้มันเข้ากันเออเดี๋ยวเราต้องไม่ต้องหรอกมั้งคือเครื่องหอมเครื่องหอมเราต้องใส่ด้วยนะทุกคนใส่เป็นกระเทียมดีกว่าเนาะเดี๋ยวสบัวจะเอาไว้หั่นกระเทียมพี่น้องลืมหั่นกระเทียมหั่นกระเทียมมีกระเทียมน้ำเนาะพี่น้องสบัวก็จะใส่กระเทียมน้ำเพื่อดับกลิ่นคาวมันนิดนึงเนาะพี่น้องเนาะโอเคเฮากะเฮากะอันนั้นหม้อฮ้อนแล้วเนาะทุกคนเนาะเฮาตั้งกระทะเลยบ่แม่นหม้อเฮาตั้งกระทะเลยเฮาจะเทน้ำมันใส่นิดนึงเนาะเพราะว่าสิใส่น้ำมันบ่หลายปานใดเนาะพี่น้องเจียวไข่สบัวบ่มักใส่น้ำมันหลายหลังจากที่กระทะมันฮ้อนแล้วเนาะทุกคนสบัวก็จะใส่กระเทียมลงไปกระเทียมก็บ่หลายปานใดเนาะเพราะว่าใส่หลายมันก็จะเหม็นคาวไข่สบัวไข่สบัวก็บ่หลายปานใดสองฟองเนาะหนึ่งแต่กินคนเดียวกินคาบเดียวแล้วก็จบเนาะพี่น้องแต่ว่าสบัวก็สิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะแล้วก็จะกินเบิ่งพอเลยพี่น้องสบัวจะใส่ไข่เนาะพี่น้องเพราะว่าหอยสบัวต้มแล้วเนาะต้มแล้วเนาะทุกคนหอยมันต้มแล้วก็เลยเราจะใส่ไก่ก่อนก็ได้เราใส่ไข่ก่อนเราค่อยใส่อันนะพี่น้องเทไข่กันแล้วเราก็ตามหอยอีกทีเนาะทุกคนเนาะเราใส่หอยจะใส่หอยลงไปเลยพี่น้องหอยก็บ่ได้บ่ได้ดอกพี่น้องกำลังรีกินคาบหนึ่งแล้วละมั้งทุกคนหน้าตามัน <laughs> จะกินได้ไหมเนาะมาเบิ่งกันเนาะพี่น้องมันก็น่ากินอยู่ได้ที่จริงอะอยากกินไข่เจียวใส่กุ้งแต่ว่าไปหาในตู้เย็นมันบ่มีเนาะสบัวก็เลยเห็นแบบเอาเจียวใส่หอยแทนพี่น้องหอยหยังก็เอาบ่ฮู้เอามาเจียวก่อน <laughs> นี่มาแทนแทนพี่น้องนี่คือหน้าตาไข่เจียวใส่หอยเนาะพี่น้องเนาะมาสบัวมาพี่น้องกินน้ำสบัว <laughs> เข้าเรื่องกันเลยพี่น้องมาเด้อแซ่บแซ่บพี่น้องกินไปแล้วสองคำพี่น้องลืมกดกดกล่อง <laughs> มาเด้อมาเด้อพี่น้องกินน้ำสบัว ขี้หลงขี้ลืม ขึ้นไปสามสี่คำแล้วลืมกดกล้องว่าแวบแวบแวบ หลายคนแต่เห็นก็คือสิมีประสบการณ์แบบนี้คือกันเนาะคือว่าแล้วมีบ่อยเนาะ พออยู่แวบแวบลืมกดวิดีโอ บ่บางอีกสักพักอ้าว บ่ได้กดต้องมากดใหม่พี่น้องเอ้ย มาเดี๋ยวพี่น้องเว้าหลาย แซ่บพี่น้อง ลูกเค็มกำลังดีนึกว่าจะเค็ม อืม หอยหนึบๆ
อืม หอม หอมกระเทียมหน่อยหน่อย แล้วก็ กลิ่น แบบหอย แบบเออเข้ากันดีพี่น้องแซ่บ
หอยนิ่มๆมันก็คล้ายๆกุ้งนิดนึงอะพี่น้องคล้ายๆเจียวซีฟู้ด หรือสิทอดใส่กุ้งก็ได้ไข่มันก็มี ให้เราเฮ็ดหลากหลายเมนูเนาะพี่น้อง ตุ๋นบ่ ทอดใส่ไข่เอ้อใส่กุ้งบ่แบบนี้ก็แซ่บไข่เนาะ ตุ๊กแกมันอยู่หัวที่นอนอยู่หัวห้องนอนสะบัวพี่น้องเอ้ย ฮ้องเกือบทุกวัน เนาะ อืม เฮ็ดเองกินเองแซ่บเองมาเด้อพี่น้อง อืม เวลาหยำหอยมันจะดังกึดกึดกึดพี่น้องคักขนาด คักคักขนาด ไปโลตัสสะบัวสิซื้อกุ้งมาเนาะครั้งหน้าสะบัวสิ เจียวใส่กุ้งพี่น้อง อืมเจ้า
ทุกคนคลิปนี้ก็สาวบัวก็จะจบไว้ส่ำนี้เนาะ สาวบัวก็ฝากทุกคนกดไลก์กด Subscribe เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง
อืม
สบายดี สวัสดี